อนวัชชานิ กัมมานิ ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราโชคดีอีกวันหนึ่ง ที่ได้มีโอกาสมาพูด มาพบปะท่านสาธุชน พุทธบริษัทญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ติดตาม ทุกค่ำ เวลาประมาณนี้ ในวันนี้อยากจะ กล่าวในเรื่องว่าอนวัชชานิกัมมานิ คือการกระทำอย่างไรที่ อยู่อย่างไรทำอย่างไรที่ไม่ให้เกิดโทษ ท่านผู้รู้นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่าการอยู่อย่าง ให้มีความสุข และโดยปราศจากโทษ มีสี่ประการ หนึ่ง การประพฤติปฏิบัติ อยู่อย่างมีศีล สอง การประพฤติปฏิบัติอยู่อย่าง ประเพณีวัฒนธรรม สาม การอยู่อย่างไม่ผิดศีล สี่ การอยู่แล้วไม่ผิดธรรม สี่ประการ ประการที่หนึ่ง อยู่แล้ว อยู่อย่าง ไม่ผิดศีล ก็คือมีศีลในตนเอง ศีลแปลว่าปกติ ศีลคือข้อประพฤติปฏิบัติของคนเราที่ต้องประพฤติปฏิบัติอยู่แล้ว ตามฐานานุรูปของตนเอง ปกติก็คือคนสาธุชนทั้งหลาย ก็ประพฤติปฏิบัติศีลห้าบ้างศีลแปดประการบ้าง นั่นก็เป็นความหมายว่าศีลคือปกติ ศีลถ้าอยู่กับใครให้เกิดความ ร่มเย็นเป็นสุข ไม่ละสัมละสาย การเป็นผู้มีศีล ประพฤติปฏิบัติในศีล ของตนอยู่เสมอๆก็จะอยู่อย่างมีความสุขและไร้โทษและพิษภัยนั่นเป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง อยู่ด้วยการมีประเพณี ประเพณีเป็น ขนบธรรมเนียม เป็นแบบอย่างอย่างหนึ่ง แม้ไม่ได้มีในไม่ได้ตราไว้ในกฎหมาย แต่ประเพณีวัฒนธรรม ก็เป็นหลักของการประพฤติปฏิบัติ ของท้องถิ่น ที่ใดก็ตาม อยู่ด้วยกันเป็นหมวดหมู่จากคนน้อยไปสู่คนมาก ก็จะมีเรียกว่าขนบธรรมเนียมประเพณี ให้ประพฤติปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป เหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง กลางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใต้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เราท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นว่าเช่นการ บวชพระเป็นต้น การบวชพระเนี่ย จุดประสงค์ก็คือการบวชพระ การเข้าสังฆกรรมเหมือนกัน การประพฤติปฏิบัติในกิจกรรมอันเรื่องของพระวินัยเหมือนกัน แต่การกระทำในบางสิ่งบางอย่าง เช่นการแห่ การตกแต่ง จัดของในสิ่งต่างๆที่จะพึงใช้ในงานเนี่ย ก็จะตามคำนบประเพณีธรรมเนียมของท้องถิ่นนั้นๆ แต่ก็ยึดหลักอันเดียวกันว่า ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเป็นเครื่องกำหนดในใจนั่นเป็นความหมายประการที่สอง ประการที่สาม นอกจากประเพณีแล้วเนี่ย ก็ มีการอยู่ไม่ผิดกฎหมาย กฎหมายเป็นหลักในการปฏิบัติ ของคนทั้งหลาย ทั่วโลก ต้องประพฤติปฏิบัติตาม ตัวบทกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามกำหนดกฎหมายไม่ทำผิดกฎหมาย เราก็อยู่ได้อย่างมีความสุข แต่ถ้าเราทำผิดกฎหมาย มันก็ต้องรับโทษตามกฎหมายนั้นๆที่ได้กำหนดไว้ ตามมาตราต่างๆนั่นเรียกว่าอยู่แบบ มีกฎหมาย ประการที่สี่ อยู่อย่างมีธรรม ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะเป็นคู่ของชีวิตเรา หลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟังธรรม ไม่เคยฟังพระเทศน์ ไม่เคยทำนำเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่แท้จริงๆแล้วลืมไปว่า ธรรมะนั้นน่ะเป็นธรรมชาติธรรมะนั้นเป็นของคู่คนทุกยุคทุกสมัยทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกศาสนา เราขับรถ เราระมัดระวัง ไม่ให้เฉี่ยวไม่ให้ชน นั่นก็ถือว่าเรามีหลัก ธรรมะอยู่ในใจก็คือไม่ประมาท อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะ เราทำมาหากิน เสาะแสวงหาเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัว ตามความเป็นจริงของชีวิตไม่ประพฤติผิดปฏิบัติอะไรไม่ลักไม่ขโมยไม่ ฉกชิงวิ่งราวไม่ฉ้อฉลใคร นั่นก็แสดงว่าเรา ก็ประพฤติปฏิบัติในธรรม ประการหนึ่งก็คือว่า ไม่ ขโมยไม่ลักของใครไปในตัวเพราะฉะนั้นนี่เป็นเป็นหลักที่เราได้ประพฤติปฏิบัติทั้งสี่ประการว่าอยู่อย่างไรอย่างไม่มีโทษเนี่ย ก็หนึ่งอยู่แบบประเพณีวัฒนธรรม สองอยู่ด้วยตัวบทกฎหมายอยู่สามอยู่ตามศีลสี่อยู่แล้วได้อยู่ตามธรรมสี่ประการนี้แต่เมื่อเราพลาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนี่ย ทำในข้อใดข้อหนึ่งที่กระตกบกพร่องไป ได้รับอะไรหลากหลายอันตรายต่างๆหลายอย่างที่มันไม่ถูกใจเรา แม้ถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้าง มันก็จึงจะมีเรื่องบริบทอีกประการหนึ่งคือเรื่องว่ากรรม กรรมจะมาแทรกในในการปฏิบัตินั้น บางคนทำมากๆเสียหายมากๆก็ได้รับกรรมอันหนักบางคนเสียหายน้อยๆก็ได้รับกรรม อันนิดหน่อยไม่มาก นั่นก็หมายความว่า สิ่งต่างๆเนี่ยมันคอยกำหนดกฎเกณฑ์ในตัวในใจเราอยู่แล้ว เพราะนั้นอยากจะฝากให้ท่านทั้งหลายได้คิดว่า ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ตามบทกฎหมายก็ดีตามศีลก็ดีตามธรรมก็ดีตามประเพณีก็ดี มันจะถูกครอบงำด้วยคำว่า กรรมมาเป็นตัวหนดกฎหมาย เป็นคอยบังคับในชีวิตของคนเราเพราะนั้น ถ้าเราคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา ไม่ประมาทไม่พลาดไม่พลั้งไม่เผลอ ชีวิตเราก็จะอยู่ดีมีสุข ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะอยู่กับเราตลอดกาล ขอฝากไว้ เจริญพร